เผยภาพ Samsung Galaxy S22 สีม่วงใหม่ Bora Purple คาดเปิดตัวเร็วๆนี้ ก่อนหน้านี้ได้มีรายงานออกมาว่า Samsung Galaxy S22 อาจจะมีการเปิดตัวสีใหม่เร็วๆนี้ นั่นก็คือสีม่วง ล่าสุดก็ได้มีภาพของ Galaxy S22 สีใหม่ เผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยภาพที่ว่านี้เผยมาจาก GSM Arena ซึ่งอ้างว่าเป็นภาพที่ถูกปล่อยออกมาบนเว็บไซต์ Samsung ประเทศไทย โดย Samsung Galaxy S22 สีม่วงใหม่นี้จะมีชื่อว่า Bora Purple ซึ่งจะแตกต่างกับสี Violet ที่เป็นสีออนไลน์ Exclusive ในบ้านเรา ตรงที่เฉดสีจะมีความเข้มกว่า และกรอบโมดูลกล้องหลังจะใช้โทนสีเดียวกันกับฝาหลัง ซึ่งต่างจากสี Violet ที่ใช้โทนสีม่วงอ่อน พร้อมกรอบโมดูลกล้องที่ตัดด้วยสีทองครับสำหรับ Galaxy S22 สี Bora Purple ยังไม่มีรายงานว่าจะมีการเปิดตัวหรือวางจำหน่ายช่วงไหนนะครับ แต่คาดว่าทาง Samsung น่าจะมีการเปิดตัวพร้อมกับสมาร์ทโฟนจอพับรุ่นใหม่ อย่าง Galaxy Z Fold 4 และ Z Flip 4 นอกจากนี้การที่ภาพตัวเครื่องสีใหม่นี้ถูกเผยออกมาบนเว็บไซต์ของ Samsung ประเทศไทย จึงมีความเป็นไปได้ว่า Galaxy S22 Bora Purple จะวางจำหน่ายที่บ้านเราเร็วๆนี้ครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ